สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้แอดได้นำเรื่องราวความเชื่อต้นไม้ห้าชนิดไล่สิ่งอัปมงคล ป้องกันผีและสิ่งชั่วร้าย ไปดูกันว่าตามความเชื่อแล้วจะมีต้นไม้ชนิดใดบ้างที่เชื่อว่าสามารถป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้ ว่านพระตบะว่านชนิดนี้จะนิยมปลูกไว้หน้าบ้าน หรือทางเข้าบ้าน เพราะเชื่อว่าสามารถใช้ป้องกันภูตผีปีศาจได้ดีมากๆถึงขนาดที่ว่าแม้แต่ดินที่ใช้ปลูกว่านพระตบะก็สามารถนำมาใช้ไล่ผีได้เช่นกัน เช่นใครที่เชื่อว่าถูกผีหรือปีศาจสิงอยู่ หากเจอเจ้าสิ่งนี้เข้าไปก็จะเกรงกลัวและหนีไปทั้งสิ้น และเชื่อว่าสามารถใช้ได้กับผีทุกประเภท ทั้งพรายบกพรายน้ำพรายอากาศ ไปจนถึงผีป่า ซึ่งว่านพระตบะ นอกจากจะปลูกหน้าบ้านแล้ว ยังนำมาพกติดตัวได้ด้วย เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้เดินทางปลอดภัย ไม่มีอันตรายใดๆและช่วยป้องกันผีได้ ต้นหนาด มีความเชื่อว่าใบของต้นหนาดนั้นสามารถป้องกันภูตผีปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายได้ โดยจะใช้วิธีนำใบหนาดสดประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบ พกใส่กระเป๋าในขณะที่ต้องเดินทาง ก็จะช่วยไม่ให้มีสิ่งใดเข้ามาทำอันตรายได้ และจะมีการปลูกต้นหนาดในบริเวณบ้านเพื่อช่วยป้องกันผีด้วยเช่นกัน และต้นเข็มดอกแดง ต้นดอกเข็มแดงนั้นเชื่อว่าถ้านำมาปลูกรอบรั้วบ้าน จะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ เพราะดอกเข็มนั้นก็เปรียบเสมือนของแหลมคมไว้คอยปกป้องและทิ่มแทงสิ่งชั่วร้าย ต้นทับทิม มีความเชื่อว่าเวลาไปงานศพให้พกกิ่งทับทิมไว้ในกระเป๋าเสื้อ เพราะเชื่อว่าจะช่วยป้องกันวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้าย หลังจากที่กลับมาจากงานศพได้ และอีกวิธีหนึ่งคือหลังจากที่กลับจากงานศพก็จะใช้วิธีล้างหน้าด้วยน้ำที่แช่ด้วยใบทับทิม เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายตามมาด้วยเช่นกัน และต้นมะยมต้นมะยมนั้น นอกจากจะมีความเชื่อว่าเมื่อนำมาปลูกบริเวณบ้านจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับเจ้าของบ้านแล้วนั้น ยังมีความเชื่อด้วยอีกว่าต้นมะยมนั้นก็สามารถป้องกันภูตผีสิ่งชั่วร้ายได้ด้วยเช่นกัน โดยจะปลูกไว้ด้านทิศตะวันออกเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้าบ้าน ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ